วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2560 เวลา 9 นาฬิกา สภากาชาดไทยจัดงาน เนื่องในวันศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ครบ 23 ปี โดยมีศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัส สุวรรณเวลา เป็นประธานในพิธี ณ โถงชั้นล่าง อาคารแพทยพัฒน์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เป็นพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้บริจาคอวัยวะที่ถึงแก่กรรมแล้ว และสภากาชาดไทยได้นำอวัยวะไปปลูกถ่ายให้แก่ผู้ป่วยแล้ว อีกทั้งเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะเพิ่มมากขึ้นด้วย นายแพทย์วิศิษฏ์ ฐิตวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ได้เปิดเผยว่าในปีพุทธศักราช 2559 มีผู้ป่วยลงทะเบียนรอรับอวัยวะมากถึง 5,581 ราย แต่มีผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะเพียง 512 ราย จากผู้บริจาคอวัยวะที่เสียชีวิตด้วยภาวะสมองตายจำนวน 240 ราย ทั้งนี้ยังมีผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะและต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการรักษาตนเอง ปัจจุบันสภากาชาดไทยร่วมกับกรมการปกครอง เพิ่มช่องทางให้ประชาชนสามารถแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะผ่านคำร้องการทำบัตรประจำตัวประชาชน ได้ที่สำนักงานเขตทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมโทรศัพท์ 1666 กิติจันชาติถ่ายภาพ ณัฐนิชานันท์ประสมศรีรายงาน